รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment ปตท โกแก่ ยามาฮ่า เสนอ
ไหนจะไปด้วยกัน
เก็บเดือนและดาวมาวางเรียง
เรามารวมเดินเคียงกัน
นั่งมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา
มองตะวันดูพระจันทร์ของเรา อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกัน
น้ำผึ้งสัญญาไว้กับน้องๆโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมไว้ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะคะว่าจะกลับมาเลี้ยงอาหารน้องๆค่ะ และวันนี้น้ำผึ้งก็เลยได้โอกาสชวนเพื่อนๆผู้ใหญ่ใจดีและใจบุญทั้งหลายมาทำบุญร่วมกัน ทันทีที่พวกเรามาถึงนะคะ เราก็ลืมความเหนื่อยจากการเดินทาง มุ่งตรงมาเลี้ยงอาหารน้องๆชาวหอกันเลยทีเดียวค่ะ
ไปด้วยกัน
แอะแอะ ขโมยของเด็กเหรอ
เปล่าดูเฉย
แง่ทักทายคุณผู้ชมกันแล้ว
ๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะน้ำผึ้งนะคะ พร้อมด้วยทีมงานของรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์นะคะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อุ้มผางจังหวัดตากค่ะ เพราะว่าวันนี้เราเป็น
เป็นผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ใจดีมากๆ
ใจดี มาก
มาที่โรงเรียนอุ้มผาง
ๆวิทยาคมใช่
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งโรงเรียนนี้นะคะ เราอ่ะได้เคยมานะคะ ดูแลน้องๆอยู่หลายครั้ง แล้วก็เราก็สัญญากับน้องว่าเราจะพาผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มาตรวจวัดสายตาให้กับน้องๆ รวมถึงมา เลี้ยงอาหารกลางวัน แล้วก็ยังมาแจกอุปกรณ์การเรียนเนาะแล้วก็การกีฬาให้กับน้องๆอีกด้วยล่ะค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไป ไปดูน้องๆเขาตรวจวัดสายตากันดีไหม
หนูหนูหนูมีปัญหาด้านสายตานะพี่
ลบสายตาอะไรสายตา
สาย
สายตาสายตาเซอร์
สายตา ไม่ใช่งั้นลองลองใส่แว่นสายตาสั้นสายตาสั้นอ่ะลองใส่แว่นลองใส่แว่น
เพราะเห็น อ่า อันนี้เห็นไหมมันก็ยัง
อันนี้คือสายตาสั้น
อันนี้สายตาเซอร์
โอเคโอเคผิดด้านผิดด้าน
อ่า สายตาเซอร์จริงๆค่ะไป
มัวแต่เล่นใช่ไหมพี่ไปดูเด็กดีกว่า
มุกมุกมุก
โอเค
ไป
สำหรับเช้าวันนี้นอกจากจะมีผู้ใหญ่ใจดีอย่างแว่นท็อปเจริญมาตรวจวัดสายตาให้น้องๆและคณะอาจารย์ทั้งโรงเรียนแล้วนะคะ เพื่อนๆของน้ำผึ้งก็ยังเตรียมอาหารพร้อมกับไอศครีม อุปกรณ์กีฬาและหนังสือมาให้น้องๆอีกด้วยค่ะ
วันนี้อาหารที่พี่น้ำผึ้งและคณะผู้ใหญ่ใจดีที่มากับพี่น้ำผึ้ง มามอบให้กับน้องๆอร่อยไหม ถึงเวลาที่จะต้องลาน้องๆนะคะ แล้วก็ต้องแยกทางกับผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เพื่อพาคุณผู้ชมไปเที่ยวต่อในจังหวัดตากนี่แหละค่ะอืมเราจะไปแบบประเภทแบบว่าไปทางน้ำใช่ไหม
เย็นๆพี่
เออเอาแบบเย็นๆนะคะค่ะ เดี๋ยวตามเพื่อนไปเลยนะ บ๊ายบายบ๊ายบายนะคะ เด็กๆบ๊ายบายพี่ขึ้นรถแล้วนะ บ๊ายบาย
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
คุณผู้ชมคะเช้านี้นะคะ น้ำพึ่งอยู่ที่เขื่อนภูมิพลอำเภอสามเงานะคะ แล้วก็เพิ่งตื่นแต่เช้ามืดเลยล่ะค่ะ เพื่อที่จะมาเดินตลาดสายหยุดนะคะ ที่เรียกกันว่าตลาดสายหยุดเพราะว่าสายๆเนี่ยเขาจะหยุดค่ะเขาจะทำการกันตอนเช้ามืดนะคะ แล้วนี่ก็เพิ่งก็รอทีมงานนะคะ หาทีมงานไม่เจอเลยสงสัยคงเห็นว่าน้ำพึ่งตื่นแต่เช้าเลยเบี้ยวแน่ๆไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพึ่ง รอหมูปิ้งก่อนแป๊บหนึ่งชักหิวละ
ในเขื่อนภูมิพลยามเช้าเช้าอย่างนี้จะมีผู้คนมาจับจ่ายซื้ออาหารกันที่ตลาดสายหยุดแห่งนี้ค่ะ ตลาดที่นี่มีขนาดเล็กๆ และสินค้าโดยมากก็จะเป็นอาหารสดค่ะ
อุ้ยผักหวาน ผักหวานนี่กำเท่าไหร่คะเนี่ย
ขายเป็นโลค่ะ
อ๋อโลเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบเหรอคะอุ้ย รองเท้านี้คุ้นๆ C N N
อ่า
ไอ้ นึกแล้วเชียว ว่าคนใส่รองเท้าแบบนี้เนี่ยนะสีแบบนี้ต้องเป็นคนที่คุ้นเคย
อ่าฮะ
หาแต่เช้าเลยนะ แต่ว่าหายกันไปไหนหมดก็ไม่รู้
มามามาช็อปก่อนนะคะ
เหรอ
<laughs> มาช็อปก่อน
ไม่ใช่แอบงีบที่ไหนก่อนเหรอเออตกลงได้อะไรยัง
เปล่าค่ะเอาไหน ก็เนี่ยค่ะเลือกอยู่กับพี่กิ่งว่าจะเอาอะไร
แล้วหวานไปไหนหวานไปไหน
อ๋อหวัน เออออกไปก่อนแล้วแต่ไม่ทราบว่าไปไหนนะ ได้ยินไม่ถนัดค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
น้ำพึ่งทราบมาว่าวัดชลประทานรังสรรค์ที่อยู่ใกล้ๆกันกับเขื่อนภูมิพลกำลังมีงานประจำปีอยู่พอดีค่ะ ระหว่างรอทีมงาน น้ำพึ่งก็เลยขอพาสาวๆมาทำบุญกันสักหน่อยค่ะ เอ๊ะว่าแต่คุณป้าเขากำลังทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นนะ
คุณผู้ชมค่ะน้ำผึ้งจะบอกเลยนะคะว่าหุงข้าวด้วยหม้อดินเนี่ยนะคะข้าวมันจะหอมมากๆเลยเนี่ยกลิ่นข้าวแบบหอมจริงๆค่ะ และนี้อะไรคะเนี่ย
กำลังกำลัง
อันนี้กำลังจะเริ่มหุงอันนั้นหุงเสร็จแล้วนะคะบรรยากาศแบบอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่หาง่ายๆนะเนี่ยเดี๋ยวนี้จะหาคนหุงหม้อดินเนี่ยหายากนะคะ ค่ะ
แล้วก็ขนมจีน
ค่ะ โอมตรงตรงด้านนู้นนี่ขนมจีนเหรอคะเดี๋ยวเรามาดูเขาทำขนมจีนไหมคะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ค่ะตอนนี้ก็จะเป็นกิจกรรมการปล่อยโคมลอยนะคะแต่ว่าจะไม่เหมือนกับโคมลอยที่เราปล่อยทั่วๆไปนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะที่เขาบอกว่าอันนี้เป็นกิจกรรมของทางพระสงฆ์นะคะเขาจะเอาควันเนี่ยนะคะเข้าไปในตัวโคมนะคะโดยใช้น้ำมันยาง เผาน้ำมันยางอะค่ะ
ที่วัดชลประทานรังสรรค์แห่งนี้นะคะ เป็นวัดที่ถูกย้ายมาพร้อมกับหมู่บ้านเมื่อครั้งสร้างเขื่อนค่ะ เดิมชื่อว่าวัดบ้านนา เป็นวัดเก่าแก่ มีโบราณวัตถุที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่คู่กันมากับวัดคือ พระบรมธาตุลอย และพระเจ้าทันใจ ซึ่งชาวบ้านมีความศรัทธาทั้งสองสิ่งนี้เป็นอย่างมากค่ะ แม้พระพุทธรูปองค์เล็กสุดจะเคยถูกขโมยไปถึงสองครั้งสองคราแต่สุดท้ายก็ได้กลับมาประดิษฐานอยู่ที่วัดนี้เช่นเดิมนะคะ
เบื่อแล้วนะ คอยเนี่ย การคอยนี่เบื่อเหมือนกันนะหลายชั่วโมงแล้วนะเนี่ยมันไปไหนมันไปไหนฮะ
ใครเหรอคะ
โอ้
มาแล
ย
้
เสียงมาจากไกลเฮียไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
ว มาแล้ว ไม่ได้หายไปไหนเลยนี่
ฮะ ไม่ได้หายไปไหนเลยอะไรหมายความว่าไง
พี่กมลวันค่ะ เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของเขื่อนภูมิพลค่ะพี
อ๋อค่ะพี่สวัสดีค่ะเชิญนั่งก่อนค่ะพี่
่สวัสดีค่ะ นั่งค่ะนั่งค่ะ พี่กมลวันจะพาพี่น้ำพึ่งไปเที่ยวรอบๆเขื่อนในวันนี้ค่ะ พี่ไม่ได้หายไปไหนเลยทำงานแล้วเนี่ยทำงาน
อืม เหรอจริงเหรอคะ
ค่ะ เดี๋ยวพาไปเที่ยว
อืม
มีอะไรน่าสนใจบ้างคะพี่
ตัวเขื่อนภูมิพลนะคะ มีโรงไฟฟ้า มีสวนน้ำพระไทย มีหินดึกดำบรรพ์
อืม
แล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกตอนเย็นที่บนสันเขื่อน สักการะหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ ซึ่งอยู่บนสันเขื่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะอืมเชื่อพี่ค่ะ น้องเลยรอดตัวไป อืม
คุณน้ำผึ้งสิ่งแรกที่เรามาถึงเขื่อนภูมิพลแล้วเนี่ยที่อยากจะพามาเยี่ยมชมก็คือมาสักการะหลวงพ่อพระพุทธสิริสัตราชหรือหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่เขื่อนภูมิพลเนี่ย สิบสี่ปีแล้วค่ะ
อืมค่ะ แล้วก็โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในเขื่อนใหญ่ๆก็มักจะมี
ค่ะ
หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นี้อยู่นะคะเพราะเพิ่งก็รู้สึกว่าเคยไปสักการะที่อื่นด้วยนะคะถ้างั้นเดี๋ยวเราไป
ค่ะ สักสักการะท่านค่ะค่ะเชิญค่ะ
กราบท่านดีกว่านะคะ
พระพุทธสิริสัตราชหรือหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นองค์จำลองจากพระพุทธรูปคู่บารมีของพระครูภาวนากิจโกศลวัดบ้านหนองแสงจังหวัดยโสธรค่ะ พุทธลักษณะนั้นจะเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิมีงูเจ็ดตัวเจ็ดหัวแผ่คลุมองค์พระ ต่างจากพระพุทธรูปปางนาคปรกที่จะมีงูหรือพญานาคเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นค่ะ ส่วนพุทธานุภาพนั้นกล่าวกันว่าหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์จะนำมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุขและมีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ จากนั้นนะคะพี่วันก็พาพวกเราไปเดินเที่ยวชมธรรมชาติกันที่สวนน้ำพระไทยค่ะ สวนแห่งนี้เป็นสวนสาธารณะที่อยู่ภายในเขื่อนภูมิพล มีพื้นที่ประมาณ สิบหก ไร่ มีความร่มรื่นคล้ายสวนสาธารณะ ประดับตกแต่งสวนด้วยพันไม้และไม้ใหญ่ต่างๆค่ะ
พี่วันจะพาไปไหนเนี่ย
จะพาไปดูหินดึกดำบรรพ์ค่ะ
โอ้ยเหรอคะ
รูป ค่ะ รูปร่างแปลกมากเลย
ทางเป็นแบบนี้เลยเหรอคะทางขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
การเดินขึ้นไปชมหินดึกดำบรรพ์นี้นะคะ ต้องเดินขึ้นไปบนเขาระยะทางก็เกือบหนึ่งกิโลเมตรค่ะ ถึงแม้เส้นทางจะไม่ลำบากมากนะ แต่อุปสรรคของเราก็คืออากาศที่แสนจะร้อนนี่เองค่ะ เรียกได้ว่าร้อนแบบสุดๆไปเลยค่ะ
ค่ะพี่อันนี้เหมือนท่อนซุงมากๆ
ค่ะ
อันนี้คือหนึ่งหรือเปล่าคะที่ในจำนวนของหิน
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะนี่คืออีกหนึ่งหนึ่งชิ้นหนึ่งก้อนก้อนใหญ่ๆเหมือน
ดึกดำบรรพ์ ค่ะ มันก้อนใหญ่มากเลยอะค่ะ
นี่ไงคะ ที่แบบว่ามันเป็นก้อนเดียวกัน แล้วมันเหมือนที่เหมือนเขาเอามีดตัดหั่นครึ่งไงเหมือนเราหั่นเต้าหู้นึกออกไหมคะ ค่ะเนี่ยมันเป็นก้อนเดียวกันแล้วทีนี้มันเหมือนถูกตัดครึ่งแล้วมันก็แยกส่วนเห็นไหมคะแปลกมาก มันเหมือนใครเอามาเลื่อย
ก็ตัดเรียบตรงเลยเนาะ
ค่ะ สมเด็จย่าเคยเสด็จมาที่นี่
ค่ะ
ค่ะนานแล้ว
อ
ตอนที่ท่านืยังแข็งแรง
ม เราเข้ามาที่ตรงนี้เนี่ยนะคะเราเอ่อต้องทำอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะนักท่องเที่ยวโดยทั่วไปนะคะถ้ามาที่นี่ก็คือต้องทำหนังสือขออนุญาตเข้าเยี่ยมชม
ค่ะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่นำมาเข้าเยี่ยมชมบริเวณที่เป็นโรงไฟฟ้าค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็เดินส่วนใหญ่ก็คือโดยทั่วไปก็คือดูดูได้แค่สันเขื่อน
ค่ะ
แต่วันนี้เป็นกรณีพิเศษที่ได้มีโอกาสเข้ามา
ค่ะเข้ามาชมในเรื่องของเอ่อการผลิต
ค่ะ การผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังน้ำของเขื่อนภูมิพลนะคะ
ไฟฟ้า ค่ะ
เขื่อนภูมิพลนี้เป็นเขื่อนคอนกรีตโค้งเพียงแห่งเดียวของประเทศไทย รัศมีความโค้ง สองร้อยห้าสิบ เมตร และมีความกว้างของสันเขื่อน หก เมตรค่ะ
นี่เป็นท่อส่งน้ำนะคะซึ่ง
ค่ะ
ทำหน้าที่รับน้ำจากหน้าเขื่อน
อ๋อค่ะ
ส่งเข้าไปยังเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่สี่เมตรครึ่งเท่ากันหมดเลย
อืม ค่ะ
เรานับตรงนี้ไปท่อที่หนึ่งนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ค่ะ
ท่อที่แปดจะเป็นระบบสูบน้ำกลับได้ด้วยนะคะแล้วก็สามารถผลิตไฟฟ้าได้เหมือนเหมือนกัน
อ๋อ จะสูบน้ำกลับได้อันสุดท้ายอันเดียว
สุดท้ายตัวที่แปดค่ะ
ตัวเดียวนะคะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพของที่เขาถ่ายไว้ในช่วงสร้างเขื่อนแรกๆยังนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะคะนี่
ค่ะ อันนี้ช่วงสร้างเขื่อนแรกๆเลยใช่ไหมคะ
ช่วงค่ะช่วงกำลังทำการก่อสร้าง
เอ๊ะ เขื่อนนี้สร้างเริ่มสร้างในปีอะไรนะคะ
เริ่มสร้างปีพศสองพันห้าร้อยค่ะแล้วเสร็จปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดใช้เวลาเจ็ดปีในการสร้างนะคะ
พันห้าร้อย
เนี่ยนี่คือสันเขาสองลูกเนี่ย เขาก็เริ่มทำการทำการขุดเจาะระเบิดออกไปนะคะเปิดเห็นไหมคะลักษณะของภูเขาที่ถูกระเบิดออกไป
ค่ะ ค่ะ
เป็นแกรนิต
ที่เรามองอยู่ก็คือตรงเนี้ยแหละค่ะแถวๆเนี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
หลังจากที่ได้ชมตัวเขื่อนแล้วนะคะ พี่วันก็พาพวกเราเข้ามาชมภายในห้องควบคุมอีกด้วยค่ะ ซึ่งภายในโรงไฟฟ้านี้จะมีเจ้าหน้าที่วิศวกรควบคุมดูแลอุปกรณ์และระบบอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ เห็นพี่ๆเขาทำงานกันขยันขันแข็งแล้ว น้ำผึ้งก็ขอเอาใจช่วยนะคะ สู้ๆค่ะ
ห้องนี้จะ ควบคุมการเดินเครื่องโดยการรับแผนการระบายน้ำนะครับก็จะ ชลประทาน กรมชลประทานจะให้แผนการระบายน้ำมาแล้วเราก็ระบายน้ำแล้วก็จะเดินเครื่องกำเนิดไฟฟ้าให้เหมาะสมกับในช่วงเวลาของการระบายน้ำในช่วงของที่ผู้ ผู้บริโภค เกษตรกรอะไรต้องการน้ำในการทำเกษตรกรรมอะไรต่างๆนะครับในแต่ละวัน
ค่ะ
ครับ
พอเริ่มเย็นนะคะก็ได้เวลาพระอาทิตย์จะโบกมือลาเราแล้ว น้ำผึ้งและเหล่าสาวๆก็ชวนกันไปชมพระอาทิตย์ตกกันค่ะ ซึ่งบริเวณนี้เองที่เป็นจุดชมทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆ แหมบรรยากาศดีแบบนี้จนไม่อยากไปไหนเลยนะคะเนี่ย
พี่วันพระอาทิตย์สวยมากเลย
ค่ะ
มีแอบอายนิดนิดนะ แต่ว่า
ค่ะ
ดูแบบ เก๋
ค่ะ
เนาะเออ
บรรยากาศเย็นๆอย่างนี้ไม่ค่อยใครได้มาดูบ่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ ว่าแต่นะวันนี้พึ่งมีความสุขมากๆ แล้วก็มาเที่ยวกับพี่วันเนี่ยเยี่ยมจริงๆเลยนะคะ ได้หลายแบบรูปแบบ แต่โปรแกรมของพี่วันเนี่ยรู้สึกว่าจะยังไม่หมดใช่ไหม
ไม่หมดค่ะ
ค่ะ มีโปรแกรมอะไรที่แอบแอบหรือกักไว้อยู่เนี่ย
ก็จะพาคุณน้ำผึ้งและทีมงานไปเที่ยวทะเลสาบแม่ปิง
ทะเลสาบแม่ปิง
ค่ะ
อืมคุณผู้ชมคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทะเลสาบแม่ปิงเนี่ยจะสวยแค่ไหนต้องติดตามชมสัปดาห์หน้าค่ะ ส่วนวันนี้นะคะน้ำผึ้งพี่วันแล้วก็ทีมงานของผึ้งก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวยนี่กำลังจะ กำลังจะเข้ากลีบเมฆแล้ว ขอขอบคุณ โรงแรมเซ็นทาราแม่สอดฮิลรีสอร์ทโทร ศูนย์ ห้า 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 สาม สอง หก ศูนย์ หนึ่ง แปด